เข้าใหม่ครับคุณผู้ชมของดีมาไวไปไวแน่นอนนะครับ รีบจองด่วนนะครับ กับ โตโยต้า วีออส คันนี้นะ ปี 19.20 นะ ปี 19.20 นะครับ ไมล์130,000นะครับ ฉะนั้นผ่านการเช็คศูนย์นะครับ ระยะใหญ่ที่100,000เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญนะ ราคาค่าตัวไม่ได้เยอะเลย 369,000 นะครับผ่อนต่อเดือนฟรีดาวน์ทุกอาชีพก็ 6,300นั่นเอง6สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับอิฐเพชรยนต์นะครับ กับช่อง อิฐรถเก๋งมือสองเกรด A นะครับ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้รถที่อิฐจะนำมาเสนอนะครับ เอาตรงๆบอกเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยอะยังไม่ได้ชงเลย เพิ่งเข้ามาใหม่เลย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เราจะตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะครับ 215 จุด ด้วยมาตรฐานยุโรปเลยนะครับ มาตรฐานเยอรมนีกับบริษัทชิคนะ นอกจากนั้นนะครับเพราะว่าไทยเพชรยนต์นะ มีไทยพลัสเป็นของเพชรยนต์เนาะ เพราะฉะนั้นระบบไม่ว่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ช่วงล่าง เบรกนะครับ ตัวถังนะครับ ภายนอกภายในอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนส่งมอบให้คุณลูกค้าจะต้องเป็นรถที่ 1ปลอดภัยครับ ปลอดภัยกับคุณลูกค้า ปลอดภัยสำคัญที่สุดเลยครับ2นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องมีปัญหาจุกจิกกวนใจ ไม่งั้นเดี๋ยวเพชรยนต์เสียเครดิตนะครับ เพชรยนต์อยู่กับประเทศไทยมา 23 ปีแล้วนะครับ เกิน 2 ทศวรรษ เราดำเนินธุรกิจอยู่บนความเชื่อมั่นของคุณลูกค้า มาก่อนที่จะแบบนานไปเข้าเรื่องกับโตโยต้าคันนี้ก่อนเลย เพราะคันนี้จะบอกว่าเพิ่งเข้ามาเลย อีกก็รีบถ่ายคลิปนะเผื่อคุณลูกค้าคนไหนนะ ที่กำลังมองรถโตโยต้า วีออส ครับ คันนี้นะครับ 1.5 นะครับ 1.5 ข้อดีคืออะไรครับ รถ วีออส เนี่ยมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ตัวถังมันเบา อันนี้เป็นแบบซีดาน4ประตูเนาะ คือมันไม่ใช่รุ่นกลางรุ่นใหญ่ ฉะนั้นประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเหมาะกับการใช้ในเมืองนะครับ ไม่ต้องใช้ในเมืองไปขับไปต่างจังหวัดก็ได้ แต่คันนี้ 1.5 เนี่ย ข้อดีที่มันสำคัญกว่า 1.2 คือ สำหรับคนนะครับที่ต้องการอัตราเร่ง คือบางทีเนาะอย่างเราขับเนี่ย2เลนถนน2เลนต่างจังหวัดอ่ะมันต้องแซงนะ บางทีก็มีรถ10ล้อยาวๆหลายคัน เราต้องการรถที่เร่งถึงนะครับ เร่งถึงพึ่งได้นะครับ เมื่อยามต้องการนะครับ คันนี้เครื่อง 1.5 จัดให้เลยนะครับ พร้อมเลยนะครับ พร้อมถ้าเหยียบก็คือพร้อมมา ขับธรรมดาก็ประหยัดน้ำมัน ถ้าเหยียบพร้อมมาขับธรรมดาประหยัดน้ำมันกับเครื่อง 1.5 คันนี้นะครับเป็น 1.5 MID นะครับ รุ่นกลางไม่ได้รุ่นท็อป แต่จะบอกว่าข้อต่างจากรุ่นท็อปอะมีไม่กี่อย่างเองนะครับ อย่างเช่นเบาะหนังของคันนี้แค่ไม่มีขีดแดงนะครับ2นะครับเป็น สตาร์ทอะเป็นสตาร์ทแบบธรรมดา ไม่ได้เป็น Engine Start Stop Engine ไม่ได้เป็นปุ่มเนาะซึ่งแค่นั้นเองแต่ประหยัด นะครับ ประหยัดเงินให้คุณลูกค้าไปได้เยอะเลย ค่าตัวคันนี้นะ แค่369เท่านั้นเอง 369,000 ฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเหมือนซื้อรถมือหนึ่ง คุณอาจจะต้องเตรียมเงินดาวน์เนาะแต่คันนี้นะ เราเพชรยนต์เนี่ยมีบริษัทสินเชื่อนะครับ ที่ back นะสนับสนุนเพชรยนต์เพราะปีที่แล้วเพชรยนต์ก็ได้ที่1นะ2024อ่ะขายได้หลายคันไงเครดิตดีเขาให้ดอกต่ำนะครับ ต่อเดือนนะ ประมาณแค่ประมาณ 369 ใช่ไหมก็แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สบายๆนะครับ คนที่มีเงินเดือนประมาณ12,000 13,000นะออกได้เลยเครดิตดีออกได้ มาปรึกษาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องเครดิตนะ ทางเรานะ มีที่ปรึกษานะครับที่เกี่ยวกับพวกไฟแนนซ์สินเชื่อต่างๆ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ทันชงเลย แต่ไม่ต้องห่วงอย่างที่บอก ซื้อรถกับเพชรยนต์เดี๋ยวชงให้ รถทุกคันจะตรวจให้ 215 จุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ช่วงล่าง เกียร์ เบรก น้ำมันเครื่องต่างๆ เราเช็คให้หมดเลย ระบบไฟอะไรต่างๆนะครับ เราจะเช็คให้หมดเลยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบคุณลูกค้า คันนี้เป็นปี 19.20 นะครับ 19.20 ไมล์แค่130,000ท่านเอง ราคาค่าตัว 369ผ่อนต่อเดือน 6,000 กว่าบาท เงินเดือนแค่ 13,000ก็ออกรถได้แล้ว มาเลยมาปรึกษากันได้เลยนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะ สภาพนิ่ง ๆ เลย ทุกคันจากเพชรยนต์ ย้ำทุกคันเลยนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะ ใช้ถนอมเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไม่ได้สมบุกสมบันอะไรทั้งสิ้น รถพร้อมใช้งาน ได้แม็กไปเลยสี่ล้อ แม็กจะบอกว่ากับราคาแบบนี้นะ โคตรเท่เลย แม็กนะ เป็นแบบเหมือนใบพัดกังหันแบบอาวุธนินจาเลยนะครับ เป็นสีขาวปี 19.20 ได้ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ คันนี้เป็นแบบ 4 ประตูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันดีกว่า กระจกนะ อ่ะ ค้างให้หน่อยหน่อยโตโยต้าเลยอย่างเดิมๆเดี๋ยวเราดูความนิ่งของสภาพ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำแค่ไม่ต่างกับรุ่นท็อปแค่ไม่มีขีดแดง แต่ว่าแค่ขีดแดงกับตัวสตาร์ทราคาเพิ่มขึ้นเยอะเลย คันนี้นะ ดูตัวการตกแต่งนะ brush อลูมิเนียมเป็น rose gold นะ สี rose gold ยังนิ่งนะ ไม่มีการลอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ได้จอ touch screen ด้วยคันนี้ได้จอ touch screen ด้วยพวงมาลัยได้multifunction นะครับ โอเค เรามาดูนะ อย่างที่บอกคันนี้นะรถทุกคันเพชรยนต์นะ ไม่ผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำจนหนักชนหนักใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์นะของเดิมๆแท้ๆจากโรงงานไม้เห็นชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ คือพวกเนี้ยนะ ถ้าพวกที่รถเขาคว่ำมาเนาะทำสีมานะไอ้รูพวกเนี้ยจะไม่เห็นนะ แต่เนี่ยยังเห็นอยู่เพราะอะไรของเดิมนะครับ ตัวพวกน็อตอะไรต่างๆนะครับน็อตต่างๆ ป้ายต่างๆนะ ยังมีของเดิมเลย Toyota Motor Corporation นะครับ Made in Thailand เห็นชัดมี plate อะไรเช็คได้เลยนะครับ ตัวน็อตเสาบีเนาะไม่มีรอยน็อตไขขันอะไรทั้งสิ้นนะครับ แปลว่ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านการพลิกคว่ำทำสีอะไร ทุกคันนะเพชรยนต์ที่คัดเข้ามานะ เรานะซื้อเงินสดทุกคันเลยนะทุกคันเนี่ยผ่านการเช็คมาแล้ว ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีต้องเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่มีการปรับสีนะครับ ไมล์ก็เป็นไมล์แท้ไมล์130,000เนี่ยเป็นไมล์แท้บางคนจะกังวลเนาะอ้าวไมล์แสนกว่าแล้ว แต่จะบอกว่าโชคดีแล้วเขาเช็คใหญ่ไหมคุณแล้ว เข้าศูนย์ใหญ่ที่ระยะแสนเรียบร้อยนะ ประหยัดไปเลยกับรถเนี่ยซื้อขึ้นแสนกว่าในข้อดีนะ แล้วนี่นะ ตัวกระจกเห็นไหมครับ กระจกด้านซ้ายหลังนะ มีตราโตโยต้าชัดเจนนะครับ ได้ที่จับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ สภาพสียังนิ่งอยู่เลยนะครับ อ่ะ เรามาเช็คสภาพด้านโอเค ที่บริเวณการตกแต่งนะ Rose Gold ด้านซ้ายหลังนะครับ เห็นไหมไม่มีรอยลอกอะไรสียังดีอยู่เลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ต่างๆนะฮะอีกเปิดให้ดูเลย ค่อยๆเปิดเลย ชัดเจน รูกลมคมชัดนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ต่างๆสวยงามอยู่เลย ครีบปากกา robot นะครับ ครีบปากกา robot ยังมีเหมือนเดิมแปลว่ามีของเดิมๆจากโรงงาน ไม่ถูกการชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวน็อตอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีการขันสกรูอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้นะ ไม่ได้ผ่านการชนอะไรเลย ไม่ได้ผ่านการทำสี อย่างที่บอก เพราะว่าเพชรยนต์เองก็ซื้อมานะครับเงินสดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกระบบไม่ว่าจะเป็นยางอะไรทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวไทยพลัสเช็คให้ แล้วก็เช็คนะครับ เช็คให้นะ เช็คแบบเบิ้ลเลย เช็ค 215 จุด รวมทั้งยางช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรต่างๆ แต่ว่าวันนี้อิดรีบไง รถเข้ามาใหม่ ส่วนใหญ่นะ ที่นี่รถเข้ามาใหม่แป๊บเดียวอ่ะ ขายได้แล้ว เพราะอะไร เราอ่ะได้รถคุณภาพดีๆไง ของดีใครก็แย่งถูกไหมครับ เหมือนเราเนาะ เราซื้อของเนาะ เจอของดีๆอ่ะยังไงก็แย่ง คันนี้นะสภาพนิ่งๆขนาดเนี้ย โอ้ยังไงก็แย่งมือเดียวป้ายแดงด้วยไง แล้วราคาแค่ 369 ผ่อนต่อเดือนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ทุกอาชีพด้วย ไม่ว่าจะทำงานเป็นรัฐวิสาหกิจ เอกชนนะครับข้าราชการนะครับ แบบคนที่มีสลิปเงินเดือนเนาะ หรือว่าคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับ SME เจ้าของธุรกิจขายของออนไลน์ เกษตรกรออกรถกับเพชรยนต์ได้หมดเลยนะครับ เรามีที่ปรึกษาด้านไฟแนนซ์ให้ความช่วยเหลือนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังเรียบร้อยนะครับ มีส่วนกล้องมองหลังเนาะ เพราะว่าจะเห็นจากจอทัชสกรีนนะครับ โอเค ส่วนไฟหลังนะครับ ตกแต่งสวยนะ ถ้าสมัยก่อนนี่คือไฟเบนซ์นะจะบอกว่า โอเค มาดูประตูด้านนี้บ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวอิดจะนั่งให้ดูด้วยหน่อยนะ อันนี้นะอิดปรับเบาะโดยสารนะ เข้ามาเยอะเลยเพราะอิดสูง 175 ใช่ไหม แต่ว่า อ่ะ นั่งให้ดู นี่ขนาดปรับมาจนสุดเนาะ เพราะว่าจะได้เข้ารถออกรถง่าย ยังมีพื้นที่เลยเห็นไหม ยิ่งถ้าเป็นตรงนี้นะ ถ้าคนปกติอะโอ้ ห่างเป็นวาเลย เพราะฉะนั้นต่อให้เป็น วีออส ไม่ต้องห่วงเรื่องอ๋อเราห่วงพี่ชนด้วยนะไม่ได้เสียงชนหัวใช่ไหมนั่นแหละ มาดูพวกตะเข็บเม็ดอาร์คด้านหลังขวาบ้างดีกว่า เห็นไหมครับรอยซูมให้ชัดๆชัดเจนนะครับ ชัดเจนของเดิมของแท้จากโรงงาน ดูครีบปากกา robot นี่เลยครับ เนี่ยรถคันนี้อย่างที่บอกทุกคันไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ ไม่มีการกรอสีปรับใหม่ใดๆทั้งสิ้นกระจกโตโยต้านะครับ กระจกด้านนี้ก็โตโยต้าเห็นป้ายเซ็นเซอร์เนาะโอเค ไฟสภาพงามอยู่เลยนะครับ โอเค มาดูฝั่งที่นั่งคนขับนะครับ เบาะนะ ด้านข้างก็มีความสปอร์ตเล็ก ๆ นะครับอกกระชับนะครับปึ๊บลายนะ เป็นเบาะแบบสีดำหนังนะครับ แล้วเหมือนลายไม้นิดๆนะแปลกตาดีนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังสีดำนะครับมีโหมดแบบปรับลดระดับเสียงได้เนาะมีปรับโหมดได้ด้านนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวอิฐจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู ดูครับ อันนี้สดๆหากุญแจแป๊บ เรามาสตาร์ท ให้ดูกันดีกว่า นี่นะครับ เนี่ยบอกแล้วรุ่น MID เนี่ยนะ ต่างกับรุ่นท็อปนะ แค่เนี่ยเคคิบเนี่ยไม่ได้สีแดงกับตัวสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเนี่ยเป็นแบบธรรมดานะครับ เรามาดู จอ touch screen นะครับ ได้จอ touch screen ไปเลยนะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับ ถ้าลองเข้าเกียร์ ถอยหลังเนาะเห็นไหมกล้องพอเกียร์ถอยหลังปุ๊บมีกล้องมองจอดกับเซ็นเซอร์นะเรียบร้อยเก็บเกียร์ P ก่อนจอดก่อน เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูเครื่องยนต์นะครับ เปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ อย่างที่บอกก่อนส่งมอบ เดี๋ยวเราตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อย แต่อันนี้อยากจะให้มาดูของเดิมๆไง อย่างเช่นตัวเบ้าโช้คต่างๆนะครับ เห็นไหมครับตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรชัดเจน ไม่มีการรอยต่อรอยเชื่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวน็อตนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีการไขอะไร เครื่องยนต์นะ running สนิทอยู่เลย เครื่องถึงจะแม้วิ่งไปแค่วิ่งไปแล้ว130,000เนาะ แต่ยังบอกปี 2020 มือเดียวไง ฉะนั้นแล้วก็พอเป็นรถของบริษัทที่มีที่มาที่ไปเนี่ย จะผ่านศูนย์ตลอด แล้วสิ่งมันรถเขาจะมีรถสำรอง เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยไม่ได้สมบุกสมบันอะไรเลยนะครับ อันนี้นะอยากจะบอกไง รถเพิ่งเข้ามาใหม่ อยากให้รีบเข้ามาจองด่วนนะครับ ไม่งั้นก็จะมีคน เห็นรถอ่ะคอที่เขาดูรถอยู่แล้วเนี่ย จะรีบเอาไปเลย จะบอกรถที่นี่นะ มาไวไปไวมากๆ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงตัวป้ายต่างๆนะ อันนี้เกี่ยวกับระบบปรับอากาศชัดเจนนะครับ รูนะ รูกลมคมชัดอะไรเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนิ่ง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 หมดเลยนะครับ ใครที่สนใจตัว โตโยต้า วีออส 1.5 MID 19.20 นะครับ รุ่น MID นะครับ ต่างกับรุ่นท็อปแค่ตัวการสตาร์ทนะครับกุญแจเป็นแบบปกติเนาะแล้วก็ไม่ได้ขีบแดงแค่นั้นเอง แต่คุณได้ราคาที่ประหยัดไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นท็อปนะครับ ที่สำคัญนะ ราคาค่าตัวคันนี้ ฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะ ทุกอาชีพเลยย้ำทุกอาชีพนะครับผ่อนต่อเดือนแค่ 6,000 กว่าบาท ค่าตัว 369,000 นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ขนาดเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ชงยังงามขนาดนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญก่อนส่งมอบเช็คให้อีก 215 จุดมาตรฐานเยอรมนีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ เครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ยาง เบรกนะครับ แบตเตอรี่ ระบบไฟนะครับ ตัวถังอะไรทั้งสุด เราจะตรวจให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเอกสารนะใบรับรองนะ ส่งเป็นออนไลน์นะ ทางไลน์ของคุณทางผ่าน PDF ไฟล์ได้เลยนะครับ ก็ใครสนใจติดต่ออิฐมาได้เลยนะครับ อิฐเพชรยนต์นะครับ ช่องอิฐรถเก๋งมือ2เกรด A นะครับ อิฐจะให้เบอร์โทรศัพท์นะครับ 097 442 5297 097 442 5297 นะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้นะ ทักมาได้เลย Line Inbox ihtbox BOX IHTBOX ก็เดี๋ยวอิฐพร้อมที่จะพาดูนะ อิฐอยู่ประจำอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46 ติดถนนใหญ่ไปมาเดินทางสะดวกกด Google Map ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้างงก็สามารถโทรหาหรือ add ไลน์แล้วทักอิฐได้เลยนะครับ